Stroke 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 stroke
ทีนี้ข้อไหล่ค่ะ
ตีบแตกตันตายเขาเรียกว่าสโตรก
หมุนไปด้านหน้าค่ะ แปดครั้งนะคะ
ชัดชัดชาดัดชา ชัดชัดชาดัด
ต่อไปค่ะก้าว
ชา ร่างกายก็คล้ายรถยนต์สมองของคนมีหลอดเลือดมากมาย
สี่ ห้า หก เจ็ด แปดทีนี้นะคะ
ข้อติดตัน ละมันอันตราย เครื่องยนต์กลไก ก็ไม่ทำงาน ใส่ใจตัวเองและคอยเฝ้าดู คอยเรียนรู้สังเกตอาการ วันวันงกงกทำงาน ลืมดูสัญญาณสโตรกจะมาเยือน ข้อที่หนึ่งพึงระวังระแวงแขนขาอ่อนแรงครึ่งซีกนะพี่น้อง ใบหน้าบิดเบี้ยวมุมปากตกหม่นมองนี่คือข้อสองชักจะไม่ดีงามไอ้ข้อสามพูดไม่ชัดถ้อยคำเดินโซเซถลำตาพลามัวช่างประหลาดรีบมาโรงพยาบาลอย่าเพิ่งรีบหามไปวัดมาให้หมอชี้ชัดว่าท่านเป็นสโตร
สามหน่วย
ก
วันนี้นะคะ
สโตรกสโตรกจะมาถ้าหมดชนลามันก็อาจจะมาถึง
เราหน่วยงานด้านสุขภาพนะคะที่ต้นแบบด้านสุขภาพนะคะ
ไม่ใช่อะไรไฟถึงถึง
ได้โอกาส kick off นะคะ
ที่ก็ช่างไม่ถึงก็ช่างไม่ได้นะเธอ
ตัว แรงทำใจไทยทั้งภาคพื้นที่การป้องกันสุขภาพสสจ.
รีบไปหาหมอเร็วไวไม่ใช่เตะฟุตบอลจะต่อเวลาได้นะเออสี่ชั่วโมงครึ่งอย่าเกินอย่าเผลอชั่วโมงทองอย่าเกินอย่าเผลอคือนาทีชีวิตลิขิตได้ด้วยตัวเรา
เฉลิมพระเกียรติค่ะ พี่เจี๊ยบโอเคอยู่ไหมคะ โอ้
อยากห่างไกลสโตรกอยากอยู่ดูโลกต้องงดอาหารหวานมัน ลดความเค็มและคุมความดันออกกำลังกันชีวิตต้องดีแน่นอน สุดท้ายด้วยความห่วงใยสโตรกเมื่อใดให้รีบโทรเสียก่อนหนึ่งหกหกเก้าศูนย์กู้ชีพนาเรนทรอย่าโทรหาวัดหาหลวงพ่อ โยมอย่ารอให้สายเกินเพ ข้อที่หนึ่งพึงระวังระแวงแขนขาอ่อนแรงครึ่งซีกนะพี่น้องใบหน้าบิดเบี้ยวมุมปากตกหม่นมองนี่คือข้อสองชักจะไม่ดี งามไอ้ข้อสามพูดไม่ชัดถ้อยคำเดินโซเซถลำตาพระมัวช้ำตลา รีบมาโรงพยาบาลอย่าเพิ่งรีบหามไปวัดมาให้หมอชี้ชัดว่าท่านเป็นสโตรกรวยจนก็ไม่พ้นความตายแล้วมันจะดีกว่าไหมหมดอายุไขใช่ตายเพราะอ่อนโรคแต่อย่าเป็นเลยเป็นสโตรกเราจะไม่รีบลาโลกเพราะโลกเราแข็งแรง รวยจน ก็เป็นไปทรัพย์สินมากมายนั่นก็เป็นเรื่องของโลกอารมณ์ขยาปารามานั่นคือโชคโลกสอนให้รู้เรียนได้แค่เรียนมาใส่โลกเดินวิ่งออกกำลังกายมาออกกำลังกันไหม Walk Run Thailand ให้เมืองไทยกระชอนชื่อคือดินแดนแผ่นดินไทยไร้สโตรกชาวโลกจะสรรเสริญสโตรกสโตรกสโตรก ตีบแตกตันตายเขาเรียกว่าสโตรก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  เรามา walk run bike fighting stroke
สวัสดีครับพี่น้องชาวกาฬสินธุ์ครับ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์เชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับร่วมกันออกกำลังกายเพื่อต้านภัยไร้โรคอัมพฤกษ์นะครับตามโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติครับ เชิญชวนพี่น้องกาฬสินธุ์นะครับออกกำลังกายเพื่อสุขภาพดีและก็รวยสุขภาพกันทุกคนนะครับ
ก็วันนี้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์ครับในฐานะหน่วยงานที่ดูแลสุขภาพครับก็เชิญชวนพี่น้องชาวกาฬสินธุ์ครับร่วมออกกำลังกายครับสร้างสุขภาพที่ดีที่สุดคือการออกกำลังกายเป็นการเป็นวิธีการสร้างสุขภาพที่ไม่ต้องใช้เม็ดเงินอะไรมากมายนะครับเพราะฉะนั้นท่านหาเวลาครับในการออกกำลังกายอะไรก็ได้
กายครับ วิธีการที่ วิ
สัปดาห์ละสามวันวันละสามสิบนาทีเป็นอย่างน้อยหรือได้ทุกวันยิ่งดีครับก็เชิญชวนพี่น้องครับออกกำลังกายเพื่อต้านโรคไม่ว่าจะเป็นโรคสโตรกโรคหลอดเลือดไขมันอะไรต่างๆเหล่า
ขอบคุณค่ะทุกท่านที่ร่วมออกกำลังกายเพื่อป้องกันโรคสโตรกนะคะ ขอบคุณค่ะ
ทุกท่านนะคะ ออกกำลังกายหยุดสโตรกนะคะ หรือ exercise stop stroke ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะ เห็นพลังจากทุกท่านคิดว่าสโตรกคงลดน้อยลงในจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ออกกำลังกายหยุดสโตรกค่ะ ขอบคุณค่ะ